พระอภิธรรมปิฎกคัมภีร์ที่หนึ่งพระธรรมสังคณี ว่าด้วยแม่บทที่สิบสองคือปริตตติกมาติกา กันที่สิบสองคัมภีร์พระธรรมสังคณี ว่าด้วยแม่บทที่สิบสองคือปริตตติกมาติกา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมาณาธัมมาติณ บัดนี้อาตมาภาพจักแสดงพระอภิธรรมสังคณีกันที่สิบสองว่าด้วยแม่บทที่สิบสอง คือปริตตติกะมาติกาอันกล่าวด้วยธรรมเล็กธรรมใดธรรมหาประมาณไม่ได้สืบต่อไปตามพระบาลี อรรถกถาธรรมถาธิบายเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนานตามสมควรแก่การฟังพระธรรมเทศนา ตอนบาลีดำเนินความว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดประทานเทศนา พระธรรมพระธรรมสังคณีมาติกาบทที่สิบเอ็ดจบลงแล้ว จึงโปรดประทานบทที่สิบสองสืบต่อไปอันได้นามว่าปริตตติกมาติกาเป็นวาระพระบาลีดังที่ได้ยกขึ้นไว้แล้วนั้น วาระพระบาลีนั้นมีคำแปลและคำอธิบายดังต่อไปนี้กล่าวคือคำว่าปริตตาธรรมานั้นแปลว่าธรรมทั้งหลายอันเล็กน้อยมหคตาธรรมานั้นแปลว่าธรรมทั้งหลายอันใหญ่ อัปปมาณาธรรมานั้นแปลว่าธรรมทั้งหลายอันหาประมาณไม่ได้ ดังนี้ สิ้นคำแปลตามบาลีเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถา อันมีในคัมภีร์อัฏฐสาลินีว่าคำว่าเล็กน้อยนั้นเพราะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนกับในคำทั้งหลาย เป็นต้นว่า ก้อนขี้โคก้อนเล็กก้อนน้อยดังนี้ธรรมที่ชื่อว่าเล็กน้อยเพราะเป็นธรรมมีอานุภาพน้อย คำว่าธรรมอันเล็กน้อยนี้หมายเอาธรรมอันเป็นกามาวจร ธรรมเหล่าใดถึงซึ่งความเป็นของใหญ่ ด้วยสามารถข่มกิเลสให้ได้นานและด้วยสามารถมีผลไพบูลย์ ด้วยสามารถสืบต่อไปโนนานธรรมเหล่านั้นชื่อว่าธรรมใหญ่ อีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดดำเนินไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตะปัญญาอันใหญ่ ธรรมเหล่านั้นชื่อว่าก็ชื่อว่าธรรมใหญ่ ธรรมอันมีประมาณมีราคาเป็นต้น ชื่อว่าธรรมพอประมาณธรรมเหล่าใดเป็นข้าศึกแก่ธรรมอันมีประมาณ มีราคะเป็นต้นนั้นโดยความเป็นอารมณ์หรือโดยความประกอบธรรมเหล่านั้นชื่อว่าธรรมหาประมาณมิได้ดังนี้ สิ้นคำอธิบายตามอรรถกถาเพียงเท่านี้ ตอนธรรมอธิบาย ตอนนี้ไปเป็นคำอธิบายตามธรรมอธิบายขยายว่าธรรมอันเล็กนั้น ได้แก่กามาวจรธรรมที่มีอานุภาพน้อยกล่าวคือกามาวจรธรรมทั้งหลายทั้งฝ่ายกุศลและอกุศลล้วนมีอานุภาพน้อยทั้งนั้น แต่จะยกขึ้นอธิบายเพียงฝ่ายกุศลอย่างเดียวกล่าวคือกามาวจรธรรมฝ่ายกุศลอันได้แก่กุศลกรรมบทสิบก็ดี ได้แก่บุญกิริยาวัตถุสิบก็ดีล้วนแต่เป็นของมีอานุภาพน้อยในการกำจัดข้าศึกของตนทั้งนั้น จะยกขึ้นอธิบายเฉพาะบุญกิริยาวัตถุสิบเท่านั้นบุญกิริยาวัตถุสิบนั้นคือทานมัย บุญอันสำเร็จด้วยการให้ทานหนึ่งศีลมัยบุญอันสำเร็จด้วยการรักษาศีลหนึ่งภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนาหนึ่งอปจายนมัยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่หนึ่งไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบหนึ่ง ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญหนึ่งปตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญหนึ่งธรรมสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมหนึ่งธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมหนึ่งทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงหนึ่งบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการนี้ย่อลงไปอีกเป็นสามประการคือทานมัยปฏิทานมัยปตานุโมทนามัยเป็นส่วนทาน ศีลมัยอปจายนมัยปัญญาวัจมัยเป็นส่วนศีลภาวนามัยธรรมสวนมัยธรรมเทศนามัยทิฏฐุชุกรรมเป็นส่วนภาวนา เพราะเหตุว่าทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานปตาน ปฏินานมัยปฏิทานมัยมาผม พิมพ์ผิดนะครับ ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญปตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญเหล่านี้มีหน้าที่ฆ่ากิเลสคือความริษยา และความตระหนี่อย่างเดียวกันกับทานทั้งนั้น จึงได้ย่อลงเป็นพวกทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลอปจายนมัยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายเหล่านี้ ก็มีหน้าที่กำจัดกิเลสคือทิฏฐิมานะโทสะเหมือนกันกับศีล จึงย่อลงเป็นศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยภาวนาธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรง เหล่านี้ก็มีหน้าที่ฆ่ากิเลสคือโมหะ อย่างเดียวกันกับภาวนาจึงได้ย่อลงเป็นภาวนา ได้ใจความว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการนี้นั้นย่อลงเป็นสามคือเป็นทานศีลภาวนา ทานมีหน้าที่กำจัดกิเลสคือความริษยาและความตระหนี่ซึ่งเรียกตามบาลีว่าอิสสามัจฉริยะ ศีลนั้นมีหน้าที่ฆ่ากิเลสโดยตรงก็คือโทสะมานะภาวนานั้นมีหน้าที่ฆ่ากิเลสโดยตรงก็คือโทโมหะ แต่ว่าทานศีลภาวนาทั้งสามนี้มีอำนาจฆ่ากิเลสได้น้อยคือมีอำนาจฆ่ากิเลสได้เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และฆ่าได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น กล่าวคือการให้ทานนี้ก็ ก็ฆ่าความริษยาและตระหนี่ความตระหนี่ได้เพียงเล็กๆน้อยๆ การได้ชั่วคราวและได้ชั่วคราวเท่านั้นเมื่อเสร็จการให้ทานแล้วก็มีความริษยาและความตระหนี่เกิดขึ้นอีก บางทีในขณะที่ให้ทานอยู่นั้นก็มีความริษยาและความตระหนี่เจือปนบางทีเมื่อให้ทานไปแล้วก็เกิดความเสียดายต่อภายหลังความเสียดายนั่นแหละเป็นตัวความริษยาความตระหนี่ เช่นอย่างการให้ทานของอุปอาปุตตกะบุตรเศรษฐีเป็นตัวอย่างฉะนั้น กล่าวคือในอดีตการอตีตการล่วงมาแล้วมามีเศรษฐีคนหนึ่งอยู่ที่กรุงพาราณสีบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ออกจากบ้านเพื่อจะไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี ได้ไปพบพระ <coughs> ตะคระสิขีปัจเจกโพธ ปัจเจกโพธิ กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่จึงสั่งให้บ่าวไพร่ใส่บาตรพระปัจเจกโพนั้น อืมปัจเจกโพนะครับไม่ใช่ปัจเจกโพปัจเจกโพ แล้วก็ไปเลย แล้วก็เกิดความเสียดายต่อภายหลังอันนี้ เป็นเนื้อความย่อส่วนเนื้อความพิสดารนั้นมีมาว่าเศรษฐีคนนั้นเป็นคนไม่มีศรัทธา มีแต่ความตระหนี่ประจำใจ ไม่เคยให้สิ่งใดแก่ใครไม่เคยสงเคราะห์ใคร เมื่อเขาจะไปเฝ้า พระเจ้าพาราณสีในเช้าวันหนึ่ง เขาได้เห็นพระปัจเจกโพ ผู้ ทรงพระนามว่าตะคระสิขี กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่เขาจึงถามว่า พระผู้เป็นเจ้าได้ภิกษาหารแล้วหรือยังเมื่อพระปัจเจกโพตอบว่า อาตมากำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ไม่ใช่หรือจึงได้สั่งบุรุษคนหนึ่งว่า เจ้าจงนำพระปัจเจกโพนี้ไปที่บ้านของเรานิมนต์ให้นั่งบัลลังก์ของเราแล้วจัดอาหารที่เขาตกแต่งไว้สำหรับเรา ใส่บาตรถวายท่าน บุรุษนั้นก็นำพระปัจเจกโพไปที่บ้านของท่านเศรษฐี นิมนต์ให้นั่งแล้วก็แจ้งแก่ภรรยาเศรษฐีแล้วจึงจัดอาหารมีรสเลิศต่างๆใส่บาตรถวายพระปัจเจกโพตามคำสั่งของท่านเศรษฐี เมื่อพระปัจเจกโพนั้นรับบาตรแล้วก็ออกจากนิเวศของท่านเศรษฐี <coughs> เดินกลับมาตามมรรควิถี ก็พอดีมาพบกับท่านเศรษฐีจึงกลับมาจากเฝ้าพระ ซึ่งกลับจากเฝ้าพระเจ้าพาราณสี ท่านเศรษฐีไหว้แล้วจึงถามว่าพระผู้เป็นเจ้าได้ไปอาหารบิณฑบาตแล้วหรือ เมื่อพระปัจเจกโพตอบว่าได้แล้วจึงขอดูบาตร ของพระปัจเจกโพ เมื่อได้เห็นของบาตรของในบาตรแล้วก็ไม่อาจจะทำใจให้เลื่อมใสได้ ได้คิดว่าถ้าพวกทาสกรรมกรของเราได้บริโภคอาหารอันนี้แล้ว ก็จะทำการงานที่ทำได้ยากให้แก่เราโอ้เราได้เสียของไปเสียเปล่าแล้วดังนี้ เป็นอันว่าเศรษฐีนั้นไม่อาจทำอปรเจตนา คือเจตนาดวงหลังให้บริบูรณ์ได้ อันการให้ทานจะมีผลมากแก่ผู้ทำเจตนาทั้งสามให้บริบูรณ์ได้ เมื่อเศรษฐีตายจากชาตินั้นแล้วก็ได้เกิดเป็นเศรษฐีอีกเจ็ดชาติ แต่ว่าไม่อาจบริโภคข้าวปลาอาหารที่ดีได้ ไม่อาจนุ่งห่มใช้สอยเครื่องนุ่งห่มใช้สอยที่ดีได้ เพราะโทษที่เกิดมัจฉริยะความเสียดายต่อการให้ทานดังที่แสดงมาแล้วนั้น ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้โปรดประทานเทศนาว่าปุเพวทานาสุมโน ก่อนแต่จะให้ก็ควรดีใจ อย่าได้มีความริษยาและความตระหนี่ครอบงำทัทางจิตตัง ปสาทะเยเมื่อขณะให้ก็ควรทำใจให้ผ่องใส อย่าได้ทำใจให้ขุ่นมัวไปด้วยความตระหนี่หรือความริษยา ทัตวาอัตมโนโหติครั้นให้แล้วก็ควรดีใจอย่าได้มีความเสียดายต่อภายหลัง เอสาปปุญญัสสะสัมปทาการทำเจตนาทั้งสามให้บริบูรณ์นี้จึงเป็นการให้อันสมบูรณ์ดังนี้ ขอท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่าการให้ทานซึ่งเป็นกามาวจรธรรมมีอำนาจกำจัดกิเลสที่เป็นข้าศึกของตนได้เพียงเล็กน้อยหรือเพียงชั่วคราว ดังเรื่องการให้ทานของอปุตตกเศรษฐี ที่ได้ยกมาจากอรรถกถา ไมยหก สกุณะ ไมยหกะเนาะ ไมยหกะสกุณชาดกคัมภีร์สัตถีริบาทแล้วนี้เป็นอุทาหรณ์อีกประการหนึ่ง ขอท่านหลายจงนึกถึงเรื่องพระเวสสันดรตอนที่ทอดพระเนตรเห็นตาชูชกตีสองกุมาร กุมารี ก็ทรงโสมนัสทรงโทมนัส <laughs> ว่าไปเลย ก็ทรงโทมนัสจึงถึงกับ ทรงนึกว่าถ้าเราไปฆ่าพราหมณ์นั้นเสียแล้ว นำบุตรของเราคืนมาก็จะเป็นการดีดังนี้นั้นก็เป็นเครื่องส่องให้เห็นว่า กามวจรธรรมคือการให้ทานนั้นมีอานุภาพในการกำจัดกิเลสคือความริษยาและความรัตนี ซึ่งรวมเรียกว่าโลภะได้น้อยหรือได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ส่วนกามวจรธรรมคือศีลอันมีหน้าที่กำจัดโทสะหรือมานะนั้นก็ดี ถ้ายังเป็นกามวจรธรรมอยู่ก็กำจัดได้เพียงเล็กน้อย หรือกำจัดได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น อย่างพวกเรารักษาศีลห้ามีงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นทุกวันนี้เป็นตัวอย่างกล่าวคือ เมื่อยุงกัดหรือเลือดกัด ออกพวกเราที่ได้รับศีลมาจากพระแล้ว พวกเราก็อดโทสะไม่สู้จะได้ได้ฆ่ายุงฆ่าเลือด ด้วยโทสะเสียเป็นอันมากจึงจะอดได้ก็ไม่นานเท่าไรถึงจะอดได้ก็ไม่นานเท่าไร ที่จะอดอยู่ได้นานๆเช่นพระภูริทัตนาคราชเป็นต้นนั้นก็มีอยู่น้อยนักหนา ท่านผู้เคยได้สดับเรื่องพระภูริทัตโดยโดยพิสดารแล้วก็จะทราบซึ้งได้ดีว่าพระภูริทัตมีขันติ อดทนด้วยอำนาจศีลอย่างไรสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้สดับในโดยพิสดารก็ยากที่จะเข้าใจได้ แต่ถึงพระโพพระภูริทัต ภูริทัตจะกำจัดโทสะ ด้วยเห็นว่าศีลอยู่ได้นานก็จริง แต่ว่ากำจัดได้เพียงชาตินั้นเท่านั้น หรือเพียงครั้งนั้นเท่านั้นไม่อาจกำจัดอยู่ได้นาน ภาวนาซึ่งจัดเป็นกามาวจรธรรม อันมีอำนาจกำจัดศึก คือโมหะก็เหมือนกัน คือ มีอำนาจน้อยในการกำจัดโมหะภาวนาอันเป็นกามาวจรคือสมถภาวนาการจำทำใจให้สงบระงับก็ดีวิปัสสนาภาวนาการพิจารณาให้เห็นแจ่มแจ้งในสังขารทั้งปวงก็ดี การฟังธรรมก็ดีการแสดงธรรมก็ดีการทำความเห็นให้ตรงต่อความเป็นจริงก็ดีเมื่อยังเป็นกามาวจรอยู่คือยังเป็นของปุถุชนชั้นมีใจมีมืดมน มืดมนไป ด้วยกามากามคุณอยู่ ก็ยังกำจัดโมหะได้น้อยยังกำจัดโมหะได้เพียงชั่วคราว เพราะฉะนั้นพระคาถาจารย์จึงว่าปริตตาธรรมาธรรมอันเล็กน้อยนั้นได้แก่กามาวจรธรรมแต่เมื่อจะชี้กามาวจรธรรมให้เด่นชัดลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วธรรมอันเล็กน้อยนั้นได้แก่กุศลธรรมอัพยากตธรรม รูปขันธ์เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ที่เป็นกามาวจรทั้งสิ้นกลั่นลงไปอีกชั้นหนึ่งว่า ธรรมอันเล็กน้อยนั้นได้แก่กุศลชั้นกามาวจรหนึ่งอกุศล หนึ่งผลแห่งกามาวจรทั้งสิ้นหนึ่ง กิริยาที่เป็นอัพยากฤตชั้นกามาวจรหนึ่งรูปธรรมทั้งปวงหนึ่งดังนี้ ได้ใจความว่ากุศลอกุศลผลแห่งกุศลอกุศลกิริยาอัพยากฤตกับ รูปธรรมทั้งปวงเรียกว่า ธรรมอันเล็กน้อยทั้งนั้น เพราะสิ่งสิ่งเหล่านี้มีอานุภาพ น้อยทั้งนั้น มีอาไม่ใช่อะนะ คือมีฤทธิ์มีเดชน้อยในการกำจัดข้าศึกของตนดังที่ได้ยกกุศลฝ่ายบุญกิริยาวัตถุขึ้นแสดงเป็นตัวอย่างแล้วนั้น คำว่าธรรมอันใหญ่ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ว่าได้แก่ธรรมที่สามารถข่มกิเลสและมีผลใหญ่ เป็นธรรมสืบต่อไปนานเป็นธรรมดำเนินไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตปัญญาอันใหญ่นั้น ใจความก็คือรูปาวจรธรรมอรูปาวจรธรรมอันได้แก่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่เท่านั้น อธิบายว่ารูปาวจรธรรมอันได้แก่รูปฌานสี่อรูปอรูปาวจรธรรมอันได้แก่อรูปฌานสี่นั้น สามารถข่มกิเลสคือนิวรณ์ห้าไว้ได้นาน และเป็นของมีผลมากเป็นของสืบต่อไปนาน เป็นของประกอบด้วยฉันทาวิริยะจิตตปัญญามากคือประกอบด้วยความพอใจมากประกอบด้วยความภาคเพียรมากประกอบด้วยความเอาใจใส่มากประกอบด้วยความไตร่ตรองมาก ที่ว่ารูปฌานอรูปฌาน เป็นของใหญ่คือเป็น คือมีอำนาจใหญ่ ไปนานหนึ่งการมีฉันทาวิริยะจิตตปัญญามากหนึ่งนั้น ขอท่านทั้งหลายจงนึกถึงเรื่อง อรกะศาสดาในอรกะชาดก คัมภีร์ทุกกนิบาตเป็นตัวอย่างเถิดกล่าวคือในอรรถกถาอรกะชาดกนั้นกล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายทรงแสดงมาตาภาวนา พร้อมด้วยอานิสงส์สิบเอ็ดประการให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ซ่องเสพเมตตาเจโตวิมุตติแล้วอบรมเมตตาเจโตวิมุตติแล้วทำเมตตาเจโตวิมุตติให้มากแล้วทำเมตตาเจโตวิมุตติให้เป็นการพานะแล้ว ให้เป็นที่ตั้งแล้วให้มั่นคงแล้วสะสมเมตตาเจโตวิมุตติไปแล้ว ทำเมตตาเจโตวิมุตติให้แก่กล้าดีแล้ว ต้องหวังได้อานิสงส์สิบเอ็ดประการคือหลับเป็นสุขหนึ่งตื่นเป็นสุขหนึ่ง ไม่ฝันเห็นสิ่งชั่วร้ายหนึ่งเป็นที่รักของ มนุษย์ทั้งหลายหนึ่งเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายหนึ่งเทวดาทั้งหลายรักษาหนึ่ง ไม่ถูกไฟไหม้ไม่ถูกยาพิษไม่ถูกสัตราหนึ่ง มีจิตเบิกบานมั่นคงหนึ่งมีสีหน้าผ่องใสอยู่เสมอหนึ่งไม่หลงไหล ในเวลาจะตายหนึ่งเมื่อยังไม่ได้สำเร็จมรรคผลก็ได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกหนึ่งดังนี้ เพราะฉะนั้นควรที่ภิกษุทั้งหลายจะเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในไปในสรรพสัตว์ทั้งหลาย เฉพาะทิศเฉพาะทางบ้าง ไม่เฉพาะทิศเฉพาะทางบ้างด้วยว่าเมื่อทำอย่างนี้ ถึงยังไม่ได้บรรลุมรรคผลก็จะต้องขึ้นไปเกิดในพรหมโลก บัณฑิตทั้งหลายในปางก่อนได้เจริญเมตตาอยู่เพียงสองปีเท่านั้นก็ได้เกิดในพรหมโลกอยู่ถึงเจ็ดกัป ดังนี้ แล้วจึงทรงแสดงเรื่องอดีตต่อไปว่าในอดีตกาลล่วงแล้วมา พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์แห่งหนึ่งในกัปอันหนึ่ง ในละกามาวจรออกบรรพชาเป็นฤาษีเจริญพรหมวิหารสีจนได้สำเร็จฌานมี มีสามัญโวหารว่าอารกศาสดาจารย์อยู่ในป่าหิมพานต์มีบริวารเป็นอันมาก อารกศาสดาจารย์นั้นได้สั่งสอนพวกฤาษีให้เจริญพรหมวิหารสีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาว่าบรรพชิตควรเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เพราะเมตตาจิตที่เป็นอัปปนาสมาธิแล้วย่อมให้สำเร็จการไปเกิดในพรหมโลก สอนดังนี้แล้วจึงได้สอนเป็นคาถาต่อไปว่าโยเวมเตนะกิตเตนะเป็นต้นมีใจความว่าผู้ใดอนุเคราะห์โลกทั้งปวงทั้งเบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีนรกขึ้นมา และเบื้องบนตั้งแต่พรหมโลกลงมา ทางขวางตลอดมนุษยโลกหาประมาณไม่ได้ด้วยจิตเมตตาว่าขอให้สัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรภัย ข้าศึกศัตรูจงอยู่เป็นสุขเถิดดังนี้ ผู้นั้นเป็นอันว่าได้อบรมจิตที่เป็นประโยชน์ไว้บริบูรณ์ดีแล้ว กรรมอันเล็กน้อยอันใดที่ผู้นั้นทำไว้แล้วจักไม่เหลืออยู่ในที่ผู้นั้นอีกดังนี้ เวลาอรกศาสดานั้นสิ้นอายุแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกอยู่เป็นสุขในพรหมโลกตลอดเจ็ดกัปเป็นประมาณดังนี้ เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่ามหคตาธรรมาซึ่งแปลว่าธรรมอันใหญ่นั้นได้แก่รูปาวจรธรรม และอรูปาวจรธรรมคือรูปฌานอรูปฌานอันมีอานุภาพมากคือสามารถข่มกิเลสไว้ได้นานและมีผลวิเศษไพศาลสืบต่อไปได้นานประกอบด้วยฉันทาวิริยะจิตตปัญญาเป็นอันมากดังที่แสดงมาแล้วนี้ เมื่อจะชี้ให้ชัดลงไปอีกว่าธรรมอันใหญ่นั้นได้แก่ กุศลธรรมและอกุศลธรรมที่เป็นรูปาวจรอรูปาวจรเท่านั้น คำว่าอัปปนา อัปปนามาอัปปนาไม่จังอัปปมานาบ่แม่นอัปปนานะคำว่าอัปปมานาธรรมาซึ่งแปลว่าธรรมอันหาประมาณไม่ได้ที่พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่าได้แก่ธรรมอันที่เป็นข้าศึกแห่งธรรม ที่มีประมาณมีราคะเป็นต้น โดยความเป็นอารมณ์หรือโดยความประกอบนั้นกล่าวโดยย่อว่าได้แก่มรรคผลนิพพานเพราะมรรคผลนิพพานกำจัดเสียซึ่งธรรมอันมีประมาณมีราคะโทสะเป็นต้นได้สิ้นเชิง แต่ขอจงเข้าใจว่าธรรมทั้งหลายที่เป็นกามาวจรรูปาวจรรูปาวจรทั้งสิ้นทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเรียกว่าธรรมมีประมาณทั้งนั้น เพราะมีกำหนดผลว่าอย่างไหนมีผลเท่าไร ส่วนมรรคผลนิพพานนั้น กำหนดผลไม่ได้คือจะกำหนดว่าให้ผลเป็นสุขอยู่เท่าไรกำหนดอย่างนี้ไม่ได้ ส่วนธรรมอย่างอื่นกำหนดได้ทั้งนั้นเช่นผู้ที่ทำบาปอย่างนั้น ได้รับทุกข์อยู่เท่านั้นผู้ที่ทำบุญอย่างนั้นได้รับสุขอยู่เท่านั้นเช่นอรกศาสดาเจริญเมตตาอยู่เจ็ดปีก็ได้รับผลอยู่ในพรหมโลก มี กำหนดเจ็ดกับเท่านั้น หรือผู้ที่ทำอนันตริยกรรมทั้งห้า มีกำหนดว่าต้องตกนรกอยู่ตลอดหนึ่งกับ หนึ่งกัลปะเท่านั้น ส่วนมรรคผลนิพพานกำหนดไม่ได้ว่าให้ผลเป็นสุขอยู่เท่าไหร่ รวมใจความว่าปริตาธรรมาธรรมอันเล็กน้อยนี้ได้แก่กามาวจรธรรม มหคตาธรรมาธรรมใหญ่นั้นได้แก่รูปาวจรธรรมและอรูปาวจรธรรม อัปปมาณาธรรมาธรรมอันหาประมาณไม่ได้นั้นได้แก่มรรคผลนิพพานดังนี้สิ้นเนื้อความในธรรมถาธิบายสำหรับแม่บทที่สิบสองแห่งพระธรรมสังคณีมาติกาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้